ความเหงาอยากทำไงเธอรักกันกันนามารอยยิ้มของเธอน่ารักฉัน
อ่ะชื่อใคร มึงเลือกมา
ฟ้าต้องเสียใจเลย ไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไปตราบที่โลกนี้มีคนอย่างเธอ และฉันคือคนโชคดีได้เกิดความหมาย ไปนะอีกสักพักก็จะรักอยากจะรู้จักเธอดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆตราบที่มีลมหาย
เนี่ย ทักอะไรมาครับเนี่ย อ๋อคุยนั่งคุยกับเพื่อนอะ
ไม่รู้มันเป็นยังไง จะเดินกันต่อไปไหม ไปไหม
บอกให้ไปบอกให้ไปซื้อนามิเพื่อนหนูน่ะไม่ไปซื้องง เออ
ก่อน มิสเขากันแบบเบอร์เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เดินแล้วเกาะช่วยพยุงเธอเดินจากมือเออสุดจะเซฟหันนกยุงเธอหยุดนกมันหยุดจ้องอะฮะ เธอค่อยๆหยิบกล้องอะฮะตัววัดแสงแข็งถึงอ่อนแอก็ไม่สำคัญมันซูเปอร์แมนบางครั้งต้องกลางเป็นคนธรรมดาแต่อยู่กับเธอฉันเป็นซูเปอร์แมนได้ทุกเวลา
ทำไมหรือ อ๋อ
ไม่ใช่ใครเพียงแค่คน
แค่นี้ก็ไม่ไหวละ จะตาย อัพ skill ก่อนนะ ฟึบ ต้องไปเก็บ
โอ้ว่าน้อง
มันเจอกับโซโลตรงต้นต้นเรื่องเลยเหรอ
วันทั้งวันก็ดีแต่คนคนสักหนึ่งเธอคงไม่หันมา
อืม
น้องสาวอยู่ไหนบอก
เว็บไหน
เป็นเรื่องสำคัญเข้าใจไหม นั่นเลยไม่เหลือแล้ว พูดหน้ากระจกทุกวันเตรียมใจเลยนะ
พี่จีน่ารักอ่ะ
ไม่รู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจ
สวัสดีครับทุกคนวันเงียบเงียบเงาเงาๆนะ
ที่เราไม่คุยกัน
วันนี้วันอาทิตย์ออกไปเที่ยวไหนกันแน่ๆเลยนะบาง ทำไมวันนี้ตั้งใจทำงานหรือว่าไปไปเที่ยวที่ไหนมาน่ะ ไปเที่ยว stream คนอื่นเหรอ สวัสดีพี่ เอวอร์ดครับ เออ
ไม่จำเป็นที่เราต้องเข้า
ไม่มีบทไหนงดงามอีกแล้วตราบที่โลกนี้ยังมีชื่อเธอได้โปรดให้ฉันเป็นคนสุดท้าย ได้ไหม
เดี๋ยว
คนมันรักห้ามได้ไหมใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี เธอคนที่ไหนเธอไม่มีแฟนใช่ไหมมันคงพูดยากเกินไป
เฮ้ยเทนดิจะตาย โอ้โหเก็บดิ เก็บเสื้อเออ มันเปลี่ยนใส่ได้ไหม
ไม่ถูกอยากได้เธอมาเป็นมาบัวเพียงสบตาเธอเวลาแค่ไม่นานต้องมามาแค่แป๊บเดียวแต่ก็ยังทำให้ใจฉันหวั่นไหว
เนี่ยผมไปแล้วผมไปจนได้อะ
เริ่มจากการที่เธอมองตา
แต่หนูต้องไปตรงจนได้เชื่อหนูไหม
คงจะสดใส แค่มีเธอมาใกล้ชิดกัน เธอไม่ว่างกันแค่คิดแล้วฉันก็ผ่านกัน
พี่ก้อยลุ้นห้าพันกับเขาปะเนี่ย
เอาดีไม่เกินแล้ว แล้วเธออย่าเขินละกันเตรียมใจเลยนะจะพูดชัดๆให้อีกครั้งหนึ่ง ว่า
ใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษ
สวัสดีน้องชายสวัสดีครับทุกคน น่าจะไปผิดทาง
ฉันก้าวเดินขึ้นไป
ใจ เธอมีหลากหลายแต่กว่าสิ่งไหนๆใครจะมองว่าเธอเป็นไงแต่ว่าฉันก็มองเธอเป็นแบบนี้ เธอ
เท่าไร เธอจะร้อนฉันก็รักจะยังเป็นน้ำฉันก็รักถ้าเธอรักฉันจะมาเธอไว้ด้วยใจ
เดินไปพร้อมกัน
ผัดไทยอะไรใส่พริกไทยวะงง เนี่ย พี่จอยพารั่ว ทำไมหรอ
เธอ อยากสาร
รักเธอจนตายวัน
ระวังเขาจับได้นะเราเนี่ย เรามันร้าย
ยังเอาแต่ใจแต่เธอก็รักฉันแบบที่เป็นไม่ว่าจะไม่เหมือนใคร ให้กอดฉันไว้ทุกๆคืนทำให้อุ่นใจไม่ยามนอนหรือว่ายามตื่นอยู่
มันคงพูดยากเกินไป โอ้โหเธอเธอ
ขนาดนี้จะขึ้นแล้วเว้ยแต่ว่า
คอยมากวน
ติดพอดีติดงานศพไปดู
คนเดียว
ซองในวันเผาเอ้าตรงเฉย งงเลย
ไม่ใช่ใครเพียงแค่คน
ทำไมเพื่อนการที่เพื่อนกูจะท่าพอ <laughs> ผิดอะไร เพื่อนกูทำผิดเลย
มีอะไรแถมยังเอาแต่ใจ
เออ นี่มันสวรักษ์เลยนะเว้ย
ฉันก้าวเดินขึ้นไปบนขบวนสุดท้ายและหาที่นั่งดีๆเพื่อจะมีคนยังไม่น่าจะใช่ หรืออาจเป็นตอนที่เธอยิ้มมา เธอน่ารัก
สวัสดีพี่บายออฟนนท์สะเทือนนกรุ่งด้วยนะคะ ชอบชอบชื่อเฟซ
คงไม่นานคงจะมีเวลาดีๆสองเรา You will be my love เก็บความ
ตกลง โอเค เดี๋ยวลองดูนะ
Please don't kill my vibe ต้องตรงสเปคและอานะเนจะหาอย่างเธอให้ตายก็คงไม่มี ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไง ถ้าเราได้รักกัน
โอเค
สักพักก็จะรักอยากจะรู้จักใจดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอ
ต้องไปเก็บไม้ก่อนค่ะต้องไปแพยอนอะ
ที่มีลม
ของหนูนะ
ไหม
อืม
เป็นคนที่ฉันรักใจ เก็บไว้ เก็บไว้เธอผู้เดียว
เคยเห็นกันพี่เอเล่นคนละฝั่งมั้ง
อย่างปากดีเหมือนกันว่าอะไร เอาไปเลยนะอย่าให้เสียผู้ใหญ่แค่พูดนะตัวเองห้ามเถียงถ้าเธอเข้าใจ
ยิ่งเบลอจากใจ
เข้าพี่ฝน
เจอกี่ครั้งที่เราได้ใกล้กันเธอกับฉันเหมือนมีแรงฉุดไว้
โอ้ยแล้วเจ๊จูตายอ่ะ
ไม่เคยยอมจะพูดคำลาคล้ายว่ามันจะเป็นวันสุดท้าย
เอ้าทำไมหนูตายวะพี่อะ
รักกับใครแบบนั้น เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใครก็กลัวว่าจะคิดไปไกลได้ไหม Not that I ได้โปรดอย่าโกรธฉัน ขนาดนั้น อีกนานคงขาดใจ ฉันไม่ใช่ไม่ไว้ใจ ใจฉันรอ เธอไม่ใช่ดอกไม้อยู่ในนิทานไม่ใช่นางในฝันโดดเด่นเหมือนตามอย่างนางสาวไทย
ข้างกาย เวลานี้ก็มีเพียงฟ้าที่เปลี่ยนสี ไป ทอดยาวเหลือเกิน หัวใจ คนมันรักหาได้ไหมใจมันรักหาไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี
อืม
ก็คนมันรอเธอมาตั้งนาน โอ้ เอ้ยเอ้ย เพียงได้คุยเพียงได้สบตา
ต่อไป แต่เธอก็ทำให้ฉันชื่นช่ำหัวใจ
หวัดดีพี่สุภวีหวัดดีครับ
และโลกเปลี่ยนไป ทุกวัน ต่อให้ใครจะร้อนเป็นไง
โอ้มันต้องซื้อลูกธนูด้วยนี่หว่า
มันเติมให้มีความหมายให้เต็มหัวใจ และเธอก็ทำให้ฉันสดใสลาเริงบันเทิงกว่าสิ่งไหน
โอเคโอเค
ใกล้ กันเกือบชิดจนสัมผัส เธอเหงา ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืน ฉันไม่รู้แต่ที่รู้ฉันน่ะรักเธอมาตั้งนาน เธอไม่คิดฉันจะคิดว่าเธอคนนี้ใช่ที่ฝันเขากันไม่ยากได้ไม่เคยมองเธอแล้วรักแบบนี้
ที่ เห็นกีดีกว่าทุกอย่างบนโลกเนี่ยอย่าง พี่ออยอย่างเงี้ย
ไม่แค่ฉัน
พี่โฟนอย่างเงี้ย
ชอบเธอแล้วใช่ไหม
เปล่า
ใจต้องการแค่เพียงเธอดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม
แวนทับหรือเปล่า
หัวใจเลยเป็นห่วง
ลองรู้จักพูดถึงและใจกันเบาเบาข้างกายเธอคนที่ไหนเธอไม่มีแฟนใช่ไหมมันคงพูดยากเกิน
แต่หากจะมีอะไรที่
ไม่ไหวละ
ตรงกลางระหว่าง
อืม กลับไปแบบเดิม
ก็ขอให้มีแต่คำว่ารัก
โอเค ต้องผ่านจ็อบสี่สิบก่อนมันถึงจะมา
ถ้าวันนี้ไม่พร้อมเดี๋ยวมาได้ เพราะรักมันเกินจะอธิบายคนสวยอย่างเธอคงเข้าใจดี
และเธอเขาแล้ว เก็บความรู้สึกไว้สักวันเราคงได้บอก
นี่
รักเธอ
มามองกันได้หรือเปล่า แต่หากจะมีอะไรที่
หรือต้องถามพวกที่เขาเล่นอยู่ด้วยวะ
ฉันและเธอ ก็ขอให้
พี่ทิวาไม่
จะมีแต่เธอและมีแค่รักและมีแค่เราแสงงดงามแบบนี้ ฟ้าสีครามอย่างนี้ ตกเล่นตอนกลางวันพอตกเย็นนั้นก็มา
ข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจไม่รักฉันจะรักไม่สนฉันจะสน
ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะเพื่อน
ยิ้มมาสบตาแค่ครั้งเดียว
ๆนั่งไว้ก่อน ไปฉี่แป๊บไปฉี่แป๊บไม่ไหวแล้ว ขอไปฉี่
บนขบวนสุดท้ายและหาที่นั่งดีๆเพื่อจะมีคนข้างกาย เวลานี้ก็มีเพียงฟ้าที่ ก็อาจเป็นเธอและฉันนั้น fall in love baby มีอะไรฉันเราบางอย่าง ที่เล็ก
บ้านอยู่ในลองบอกอายมา
ใจได้ไหมคนดี ก็ควรรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน
ทุกเซิร์ฟเลยเหรอ อ๋อ
Oh, oh.
ต้องให้สวรักษ์มาพาเวล
ฉันก้าวเดินขึ้นไป
แม่เซนค่ะ
แต่เธอก็ทำให้ฉัน
สวัสดีแม่เซนนะคะ
หัวใจแม้โลก
welcome ค่ะแม่
ทุกวัน ต่อให้ใครจะร้อนยังไงคอยยอมไป กลัวว่าเธอนั้นจะใคร
เอาเรานี่ทำอะไร
ทำให้เธอนั้นเสียใจเพราะเราที่ฉันนั้นดูก็ยังไม่เห็นใคร
เข้าเมืองยังไม่ได้อ๋อ
ที่ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะไม่หวั่น
อัพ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 
เพราะเธอยังไม่เคยได้รู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจ ถ้ามันต้องอยู่ อย่างนั้นที่เราไม่คุยกันสัก
เฮ้ยทำไมมีเฟซชื่อต้นไรลักไปไปดู stream ผมอะคืออะไรอะ คือใครอะ
ขอบฟ้า
ชื่อคุ้นว่ะ
กลายเป็นสี เทา
แต่มันถ้ายืนแบบไม่ต้องคิดอะไรอะได้อะ ทำไมไม่มายืนตรงนี้กันวะไอ้สัตว์กูจะได้เอาข้างล่างนี่เฮีย โถ่เอ้ยเพื่อนรัก
ๆที่ทำให้เธอต้องเสียใจเพราะเท่าที่ฉันมองดูก็ยังไม่เห็น
หน้าเฟซหลักเลย เดี๋ยวไปไฮไลท์กัน ปึ๊บ
ที่ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะไม่หวั่นไหว แค่หันมามองอยู่ไม่ไกล
Hey, hey, oh, oh.
เสียเวลาในการแก้ตัว
แต่ฉันคิดถึงเธอในทุกเวลาไม่ใช่แค่คราเหงา อยากทำไงเธอน่ารักกันกันน่ามารอยยิ้มของเธอน่ารักจังไม่ใช่คิดถึงเธอแค่เพียงอารมณ์ที่ตื่นในตอนเช้าแต่ฉันคิดถึงเธอในทุกเวลาไม่ใช่
เธอคือชีวิตและลมหายใจ ฉันก็สุขใจ เธอคือวันเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะ
คนมันรักหาได้ไหมใจมันรักหาไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี
อืม
ทุกคนมันรอเธอมาตั้งนาน ก็ไม่รู้เริ่มขึ้นตอนไหน But I wanna make you smile
ทำไมไม่ให้ไม่หนึ่งคนต่อหนึ่งไอดีไปวะจะได้รู้ว่าใครจบจบไป
Wanna make you smile
<coughs>
ได้ไหม
เดี๋ยวเราดันน้องโบจิกันนะ
น้องสาว
แต่เดี๋ยวรอขอจ็อบสิบก่อนนะแล้วก็ไปเมืองก่อน
เพื่อวันว่าใจจังว่าพบรักคู่
<coughs>
ในห่วงราตรีที่แสนอบอุ่นรอยยิ้มที่
วันเวลาอันตรธานหายไป ทุกอย่างต้องหยุดทันทีเมื่อฉันพบเธอชัดแค่เธอทุกอย่างเบลอจากใจ เจอกี่ครั้งที่เราได้ใกล้กันเธอกับฉันเหมือนมีแรงฉุดเหมือนจะตายก็
มาเจอคนใจดีอีกแล้วนะหวัดดีพี่สักกลินนะคะหวัดดีพี่ อรชนด้วยนะคะพี่สวัสดีครับทุกคน เฮ้ยตัวนี้มันเวลเท่าผมตัวนี้มันเวลน้อยกว่าผมเวลนึง เฮ้ยผมจะตายผมจะตายผมจะตาย เปิดเพลงข้างรักให้ซอรักดิชื่อเพลงข้างรัก เออ
จะเดินไปพร้อมกัน ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรัก
สวยไหมสวรักษ์ไปเห็นมาเนี่ย ยังไม่เห็นเลยคุยเหอะ ยัง พี่โฟนพี่ออย เดี๋ยวลองไหมลองโมหนึ่งแมตช์ไหมโอเคโอเค เฮ้ยแล้วผมโดนฆ่าไอ้สัตว์เอ้ยโดนล่าหัวกะโหลกชิบหาย
รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษ
สวัสดีน้องชายสวัสดีครับทุกคน น่าจะไปผิดทาง
ชีวิตที่มีเธอคงจะสดใส แค่มีเธอมาใกล้ชิดกัน
ก็ทำอะไร
แม้ว่าเราจะร้อนสักเท่าไร แม้ไม่มีต้นไม้
สวัสดีดูครับขอต้อนรับเข้าสู่ อาร์ โอ Ragnarok Candy นะครับทุกคน เขาเปิดมาสองวันแล้วนะ แต่ว่าดิงเพิ่งมีคิวมาได้ stream นะเพื่อนๆตีมือเราไม่ใช้ เอ ไอ เพื่อนๆเดี๋ยวมันวิ่งของเราอีก
เนี่ยพร้อมแล้ว
เก็บไม้ไปเรื่อยๆนะ
แล้วเธอน่ะพร้อมหรือยัง ที่จะได้ฟังเป็นเรื่องสำคัญเข้าใจไหม
โอเค ไม่ได้ว่าแต่ว่าตอนแรกบอกแค่พริกไทยมันรั่วไง
เริ่มจากการที่เธอมองตา ก็ยังไม่น่าจะใช่ หรืออาจเป็นตอนที่เธอยิ้มมา
ฉันก็ยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไง ที่หยุดตัวเองทำไม
แค่นี้ก็ปิดไม่หมดแล้ว
ยอมฉันยอมแพ้เธอไปแล้วไง ก็ยอมรับว่าใจมันมีเพียงแค่เธอ
สวัสดีพี่ตูนค่ะ
หยุดแล้วสักวันจะได้ไหม Oh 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 yeah
โอเค
หยุดแล้วรักสักไม่คิดถึงเธอในตอน
เจ็ดวันเปล่าพี่สี่สิบห้าพอย
มันใช่ไหม
เฮ้ยคุ้มอยู่ทั้งนั้นน่ะ
อะไรในใจมากมายพูดกับเธอ คนนี้
อันนี้สิบกิก
ที่ถามเธอเป็นประจำว่าเธอน่ารักฉันไหมแต่หากว่า
อืมจะจะเป็นอ้วนผิวครับที่เข้าทุกวันอย่างเงี้ย <laughs> แบบ <laughs> ไม่อ้วนผิวคือกู ไม่ตีอะหนูไปตั้งค่าอะไรไม่รู้อ่ะสงสัยต้อง login ใหม่ มันจะหายปะวะถ้า login
เพียงแค่เธอสบตา
เออ โดนเตะก่อนนะอ้าวคืออะไรโดนเตะ แฟนเตะเหรอ น้ำมูกไหลอะสวัสดีครับทุกคน
ก็ไม่
น้องพี่ น้องพี่ลูก พี่ <sighs> ปวดหัวกับ
ทำไม
เดี๋ยวพอเวลเราอัพแล้ว
บกพร่องแล้วเธอก็หันมาถามกดสั่ง
ปิ้วปิ้ว
ว่าฉันก็ไม่ได้จ้องมา flash flash เข้าตาโอ้เธอหันมาแล้ว
มี เอ ไอ มาให้เราหรือยังวะทุกคน
ไม่ได้จะถ่ายนกเธอแค่หลอกถ่ายต้องการ ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดถ้าว่างผมจะรีบไปต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาว มันคือคำว่ารักก็เท่านั้นไม่ใช่คนอื่นก็ฉันไม่ใช่คนนี้ไรแถมยังเอาแต่ใจแต่เธอก็
ทำงานทำงาน
เป็นไม่ว่าจะไม่เหมือนใคร ให้กอดฉันมาคอยมา
เราไปซื้อลูกงูนะเพื่อนๆนะ
รักเพียงแค่เธอคนเดียวนั้นอยากใช้ชีวิตลำพัง
โอ้โหยังไม่มีกิว
ห่วงไม่ต้องแค่อะไร
เดี๋ยวนะแล้วจะลงไฟฟ้ายังไม่มีกิวอีก
อิสุ
ฟังเพลงที่ริมหาดและฟัง
ด้านซ้ายของเมืองเหรอ
I love you so
อิสุ เป็นเซิร์ฟที่แบบสองที่สามที่นิ้งหัดหัดเล่นอะ ตอนนี้ยังไม่แตกฉานเลย ก่อนหน้านั้นก็มีเพื่อนทำตัวให้เล่นแล้วก็คือเล่นเฉยๆยังไม่แบบ ไอ้แม่งวิ่งไปฮะ สุดยอด รู้ไหมว่าทำไมถึงไม่เปลี่ยนอาชีพเป็นไอ้นี่เป็นสวอต มันให้เดิน
ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆแต่ คิดว่ามันถูกแล้วไง ถ้าเราได้รัก
เขาบอกมารอในใจผมก็ได้ ทำอะไรกันอยู่
เราจะไปพร้อมๆกัน
ทำใจดีพี่โดนเมียจะโดนเมียซ้อมแล้วล่าสุด
เดินไปพร้อมกัน
เออ ลองกดเข้าไปดูทีค่ะ ไม่พี่ save จุดเกิดใหม่ยังอะ โอเค เฮ้ยทำไมมีเฟซชื่อต้นไรลักไปไปดู stream ผมอะคืออะไรอะ คือใครอะ
ขอบฟ้า
ชื่อคุ้นว่ะ
กลายเป็นสี เทา
มองไม่ได้ ทำไมไม่เข้าใจ มีรอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว ฉันทั้งใจ ถ้าจะมีฉันจะตามจะ
อย่าตีกันนะขอร้อง
ข้ามไปไหนจะไปถึงใจเธอ
สู้ๆ
ก็คนมันรอเธอมาตั้งนาน
เพื่อนทุกคน
เพื่อใคร
ให้ลงเด้งลงครูก่อนโอเค อย่างน้อยพรุ่งนี้ก็ต้องมาช่วยกันเวลนะเพื่อนๆนะ มาด้วยกันเยอะๆระวังนะ
รักเพียงแค่เธอ คนเดียว
โอ้เราต้องไปคุยไอ้นี่หรือเปล่า
เรา แสงงดงามแบบนี้ ฟ้าสีครามอย่างนี้ โลกเปลี่ยนตอนกลางวันพอตกเย็น
แต่เธอมีแค่รักและมีแค่เรา
Six in the morning คอยมา
เราไปซื้อลูกนูก่อนนะเพื่อนๆนะ
รักเพียงแค่เธอคนเดียวอยากใช้ชีวิตลำพัง
โอ้โหยังไม่มีกิว
ห่วงไม่ต้องแค่อะไร
เดี๋ยวนะแล้วจะลงไฟฟ้ายังไม่มีกิวอีก
เรียนตามจริงครับอ๋อ
กลางคอยอยู่
โอเคค่ะ
กันไป ที่ไหนมีเธอก็คงมีฉัน เธอไม่คิดไปมองใครไปพร้อมกัน
สั่งว่านางเบิ่งอันสัตว์เลี้ยงผู้อื่นหาขวบไหม เฮ้ยเราเป็นสตรีมเมอร์อะไรหัวเราะอย่างนี้
บางก็ว่าฉันเป็นคนอย่างนั้น บางก็ว่าฉันเคยทำอย่างนี้ ว่ากันว่าฉันเป็นคนไม่
ใจได้ไหมคนดี
ทุกเซิร์ฟเลยเหรอ อ๋อ
ไม่พบเจอใคร ไม่ยอมให้ใครได้มองเธอ ไม่อยากให้เธอนั้นมองใครเพราะเธอมีใคร
โอเค
คิดกับเธอฉันด้วยกันกับฉัน
เดินมาเลยพี่เดินมาอุ้ยมันไกลมันไกลแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอง
ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่
ก้มอ่านในนี่อยู่ อ่านกิจอยู่
ช่วยเอียงมาหาหน่อย
พี่คิมมานี่
ฉันเฝ้าคอยได้โปรดอย่าโกรธฉัน ขนาดนั้น อีกนานคงขาดใจ แต่ไม่ใช่ไม่ไว้ใจ ใจฉันรอ Just look around you Oh baby ลองหันมามองคนไม่ไกล
อ๋อใกล้เอยหนูอีกครึ่งชั่วโมงเหมือนกันพี่
ไม่แค่คอยรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉัน ขนาดนั้น อีกนานคงขาดใจ
หัวใจ เอ้ยเอ้ย รถเคลื่อนไปบนทางจนใครบางคนผ่านมา เขาขึ้นและเดินขยับจนตีเกือบชิด คงไม่นานคงจะมีเวลาดีดีสองเรา You will be my love.